ใบหมี่นะคะ ใบหมี่หรือใบหมี่เหม็น พี่เก็บ ใบแห้งนะคะ เก็บได้ทั้งหมดเลย ใบจะเป็นบางทีก็สวย บางทีก็ไม่สวย ไม่เป็นไร เพราะเราปลูกอินทรีย์เลยนะคะ ใช้ได้หมด ตากแห้งเก็บไว้ได้เป็นปี2ปีเลย ถ้าเราทำสมุนไพรแห้งก็ใช้ใบแห้ง ทำสมุนไพรสดก็ใช้ใบสดได้ อันนี้พี่ ทำแห้งไว้เราก็มาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดู เราจะนำ มาขยำกับน้ำแบบนี้นะคะ เขาก็จะเกิดเป็นฟองแล้วก็เป็นเมือกเมือกเลยน้ำ นะคะ น้ำจะนุ่มเห็นไหมคะนี่ น้ำจะนุ่มแล้วก็ มีความเป็นเมือกออกมา น้ำข้นเห็นไหมคะนี่ นะคะเนี่ย แล้วก็ถ้าเราไปทำแชมพูสระผม ผมเราจะนุ่มลื่นมาก แล้วก็ช่วยรักษารากผมขจัดอาการคันรังแคได้ดีมากเลยค่ะ ถ้าทำสมุนไพรสดใช้ใบสด ทำสมุนไพรแห้งใช้ใบแห้งก็จะมีอายุของแชมพูอยู่ได้นานกว่าค่ะ